อ่ะ ในกระถางนี้นะ มันเป็นต้นพริกทุกคนกี่โมงละ 11:59 วันที่ 25 มิถุนายน อันนี้ก็คือ มันยังไม่ไอ้นี้ทีอะ เนี่ย ดูฝนตกให้นะ เมื่อคืน เมื่อวาน กี่ต้นได้อะ นั่นน้องนม ตามมา ตามมาตลอดแหละ แล้วนี่ก็ป้องกันไก่เขี่ยด้วย นี่ ตรงนั้น อ้าว ดินมัน ไอใบมันจุ่มดิน นี่แหละ ส่วนตรงนี้ กี่ต้นวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ ประมาณ 7-8 ต้น นั่นน้องนมด้วย เออ ส่วนโชคไปเลยโชคหน่อย น้ำก็ไม่มีนะ เดี๋ยวต้องเอาให้ นั่น โชค โอ้ย อยู่ใต้นั้นอ่ะมัน ก็คือปลูกตั้งแต่วันที่ 23 มิถุนายน ไออะไรวะ เออ พริก โชค มันไม่ออกมาเลยโชคอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูอีกที่นะ มันยังมีอีกที่หนึ่งพริกอ่ะ ตรงนี้ 4 ต้น นี่ 4 ต้น อ่ะ ได้อยู่ เออ ลูกยุม ได้กินลูกแล้ว มะยม อ่ะ ประมาณนี้นะ ไปแล้ว